ช่วงนี้มีภัยคุกคามไซเบอร์เพิ่มมากขึ้นไหมฮะ
ฮะ ในแง่จำนวนเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะครับ ในด้านกายภาพเนี่ยอาจจะเห็นชัดแล้วก็ตระหนักกับทุกคนอยู่แล้วว่าเราดำเนินการได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ในด้านของไซเบอร์เนี่ยมันก็เลยเป็นทางออกของกลุ่มที่เรียกว่าเป็น hacktivist นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกลไกของเขาที่อยากจะทำอะไรคืนสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้ครับเราก็เฝ้ามาตั้งแต่มิถุนาแล้วครับนะครับ เพราะในงานด้านไซเบอร์ของเราเนี่ยเราต้องดูว่าโลกกายภาพโลกความเป็นจริงเนี่ยอันไหนมันจะเป็นแนวโน้มที่ปัญหามันจะเกิด เราต้องไปยืนรออยู่ข้างหน้านะครับในการเฝ้าระวัง แล้วก็สร้างเครือข่าย แล้วก็กลไกในการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีมีทั้งส่วนของปัญหาจาก hacktivist ปัญหาจาก cyber criminal แล้วก็ปัญหาที่มาจาก scammer นะครับ ซึ่งเราก็ต้องช่วยกันในการที่จะเฝ้าระวัง แล้วก็จัดการทุกกับปัญหาร่วมกับทุกภาคส่วนครับนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ปัญหาภัยสแกมเมอร์เนี่ยครับมันยังเป็นเรื่องที่เราห่วงใยอยู่นะครับ แล้วก็โอกาสเนี่ยมันไม่ได้เป็นว่าสแกมเมอร์หรือการหลอกลวงเนี่ยต้องมีนายทุนหนุนหลัง นะฮะใครก็ตามที่มีบัญชีม้า ใครก็ตามที่สมัครโซเชียลมีเดียได้ ใครก็ตามที่มีเบอร์มือถือและซิมเนี่ยเขาก็สามารถจะหลอกลวงท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ สาม ข้อง่ายๆ เพื่อจะได้ลดปัญหาเรื่องการหลอกลวง คือเบอร์แปลกนี่อย่าเพิ่งรีบรับนะฮะใช้วิธีโทรกลับด้วยตัวเอง เอส เอ็ม เอส มีลิงก์ก็อย่าไปกดนะครับ แล้วก็ทุกโฆษณาเชิญชวนในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ รวมไปถึงการที่ใครมาขอ add เป็น friend อะไรกับเราเนี่ย ถ้าไม่รู้จักนะฮะอย่าไปรับนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีความปลอดภัยในด้านนี้มากขึ้น ทั้งในส่วนของตัวระบบต่างๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนไทยทั้งหมดครับ